สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
เมสซี่เผยชื่อ 7 ทีมแกร่งที่มีโอกาสคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุดในฤดูกาลนี้ ลิโอเนล เมสซี่ซูเปอร์สตาร์ระดับโลกยืนยันว่าต้นสังกัดของตนอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงคือตัวเต็งที่จะคว้าถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ในฤดูกาลนี้ แต่ก็ยังมีทีมอื่นๆอีก 6 ทีมที่เป็นตัวเต็งแชมป์ร่วมกันด้วย ไม่บอกก็ต้องรู้ว่า PSG ตั้งความหวังเอาไว้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกสูงมากแค่ไหน ฉะนั้นการคว้าถ้วยแชมป์มาครองให้ได้จึงเป็นเป้าหมายสูงสุดร่วมกันระหว่างตัวผมและสโมสร ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อนแล้วที่ทีมนี้เริ่มแสดงเห็นถึงความแข็งแกร่งในระดับโลก และก็เข้าใกล้กับคำว่าแชมป์ยุโรปมากขึ้นเรื่อยๆ แม้จะยังทำไม่สำเร็จแต่ก็ไม่มีวันถอดใจด้วยเช่นกัน ฤดูกาลนี้ PSG ถูกยกให้เป็นหนึ่งในทีมเต็งตามคาด เมื่อวิเคราะห์คร่าวๆจากตัวผู้เล่น ทั้งตัวเก่าและตัวใหม่ที่เพิ่งเซ็นสัญญาเข้ามา รวมถึงแนวทางการทำทีมของโค้ช แต่ขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับด้วยว่าเราไม่ใช่ทีมเดียวที่มีโอกาสคว้าแชมป์ จากมุมมองของผม นอกจากปารีสแซงต์แชร์แมงก็ยังมีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แมนเชสเตอร์ซิตี้ บาเยิร์นมิวนิก ลิเวอร์พูล แอตเลติโกมาดริด และเชลซี ที่แกร่งมากพอที่จะคว้าแชมป์ได้แบบจริงจัง แถมทุกทีมยังเติบโตขึ้นเรื่อยๆระหว่างฤดูกาล ไม่ต้องบอกก็รู้ ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้จะเป็นเวทีที่โหดหินสุดๆ โดยเฉพาะในรอบน็อกเอาท์ และบางทีทีมที่คว้าแชมป์อาจไม่ใช่ทีมที่ดีที่สุดก็ได้ เพราะความสำเร็จอันยิ่งใหญ่มันต้องอาศัยคุณภาพหลายๆด้านรวมถึงโชคด้วย ฉะนั้นทุกอย่างจึงสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา จับตาดูให้ดีกันแล้วกัน สำนักข่าว ESPN รายงานว่าปารีสแซงต์แชร์แมง ยักษ์ใหญ่แห่งลีกเอิงฝรั่งเศสยังต้องการจะเสริมขุมกำลังอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดมีการเปิดเผยว่าพวกเขาเตรียมโดดร่วมวงในการไล่ล่าโทนี่โครสกองกลางทีมชาติเยอรมันของเรอัลมาดริดทีมดังในศึกลาลิกาสเปนมาร่วมทัพ โทนี่โครสมีสัญญาปัจจุบันกับทัพราชันชุดขาวจะสิ้นสุดในปี 2023 แต่มีการเปิดเผยว่าเขาพร้อมจะเปิดรับข้อเสนอในการย้ายทีมก่อนจะต้องปิดฉากอาชีพเส้นทางการค้าแข้งโดยมีการเปิดเผยว่าเอเย่นต์ส่วนตัวของเขาได้ขอให้ทางเรอัลมาดริดยอมพิจารณาข้อเสนอจากทีมจากต่างประเทศที่ติดต่อเข้ามา ทางนี้มีการเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้แมนซิตี้ยอดทีมจากศึกพรีเมียร์ลีกให้ความสนใจดาวเตะวัย 31 รายนี้ ล่าสุดมีรายงานว่า PSG กลายเป็นอีกหนึ่งทีมดังของยุโรปที่อยากได้ตัวมิดฟิลด์เลือดอินซีเหล็กรายนี้ไปร่วมทัพเช่นกัน ขณะเดียวกันมีการเปิดเผยว่าฟลอเรนติโน เปเรสประธานสโมสรเรอัลมาดริดจะยอมขายโทนี่ โครสออกจากทีมหากได้รับค่าตัวที่เหมาะสม ก่อนที่เจ้าตัวนักเตะจะเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายของทางสโมสร โทนี่ โครสย้ายมาร่วมทัพมาดริดเมื่อปี 2014 ลงสนามให้ทีมไปแล้วมากกว่า 300 นัด พร้อมกับมีส่วนร่วมในการคว้าแชมป์ลาลิกาสเปน 2 สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก 3 สมัยด้วย มอริโซ โปเชติโนเทรนเนอร์ของ PSG เปิดเผยว่าตนเองถึงกับพูดไม่ออก และไม่รู้ว่าควรรู้สึกเช่นไรกับผลการแข่งขันในนัดที่ผ่านมา PSG บุกไปเสมอแอร์เบซิกด้วยสกอร์ 2-2 ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีก โดยตอนนี้ทีมดังของฝรั่งเศสมี 8 คะแนนจากการลงสนาม 4 นัด มันเป็นเรื่องยากที่จะพูดว่าผมมีความสุขกับวิธีการเล่นของพวกเรา เพราะพวกเราต่างผิดหวังที่ต้องได้ผลเสมอในนัดนี้ ผมคิดว่าพวกเราสร้างโอกาสมากพอในการปิดเกม แต่โดยรวมแล้วผลงานถือว่ายุติธรรม เราต้องวิเคราะห์มัน แต่บางครั้งคุณก็ต้องยอมรับว่าคู่แข่งสมควรได้รับบางสิ่งเพราะพวกเขาเป็นทีมที่ดี การอยู่ที่ 2 ตามหลังแมนซิตี้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรพวกเรา เรามีความหวังในการออกไปเยือนที่นั่น และเอาชนะออกมาเพื่อกลับเป็นจ่าฝูง เป้าหมายคือการเข้ารอบต่อไป และเราจะไปที่นั่นด้วยแนวคิดแบบนี้ จอร์จินโญ่ ไวนาดุมกองกลางของปารีสแซงต์แชร์แมงถึงกับออกอาการผิดหวังที่ทีมทำได้เพียงแค่เสมอในนัดที่ผ่านมา โดยระบุว่าหากคว้าโอกาสได้ก็คงชนะไม่ยาก ในตอนที่คุณมองไปถึงช่วงท้ายเกมพวกเราเสียบอลกันง่ายเกินไป พวกเราไม่รู้วิธีการเปลี่ยนโอกาสของพวกเรา ถ้าคุณพิจารณาในส่วนนั้น บางทีเอเบเรซิกสมควรได้ผลการแข่งขันนี้ไป แต่เมื่อคุณมองไปยังโอกาสที่พวกเรามีบางทีคืนนี้พวกเราก็สมควรได้รับมันมากกว่านี้ พวกเราเปลี่ยนโอกาสที่มีไม่ได้ทำให้เราชนะเกมนี้ไม่ได้ เราต้องเดินหน้า หลายครั้งที่เราเล่นดีครองเกมและสร้างโอกาสมากมาย แต่กลับไม่สามารถฉวยความได้เปรียบนั้นได้ เราต้องพัฒนาในส่วนนั้น เราต้องเลือกช่วงเวลาจังหวะให้ดีกว่าเดิมทำให้พวกเขาวิ่งมากกว่าเดิม บางครั้งพวกเราก็เสียบอลง่ายเกินไป